กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube Channel เตียงสูบที่ไม่ใช่โรคนะครับกับตอนที่ 2 ของซีรีส์โมเมนต์หลอนๆในเรื่องเคโรโรนะหัวข้อที่จะนำมาพูดคุยกันในวันนี้เนี่ยถ้าเอาจริงมันก็คือการล้อเลียนการ์ตูนเรื่องดังในตำนานอย่าง Death Note นั่นเองครับอนิเมะในตอนนี้เนี่ยมันทำออกมาค่อนข้างตลกนะครับผมมีหลายๆฉากในตอนที่เป็นฉากขายขำอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมองในมุมกลับกันเนี่ยเรื่องราวในครั้งนี้เนี่ยมันก็เรียกได้เลยว่าพี่เหลืองเนี่ยชั่วจนหน้าขนพองสยองเกล้าเลยนะครับ และเหยื่อในคราวนี้ของพี่เหลืองนั่นก็คือพลทหารทามามะนั่นเองครับและเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยมีการเปิดเผยเนื้อเรื่องในตอนที่185ของการ์ตูนเรื่องเคโรโรและเปิดเผยเนื้อหาในตอนจบของการ์ตูนเรื่อง Death Note นะครับผมหากใครต้องการหลบเลี่ยงการสปอยเนี่ยก็ดูเถอะครับการ์ตูนมันนานมากแล้วเนาะ แล้วใครที่ต้องการเข้าสู่เนื้อหาเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นเวลาไว้ให้ที่หน้าจอนะครับผมสามารถกดข้ามไปได้เลยนะจากนี้จะเป็นการพาทุกคนเข้าสู่ช่วงสนทนาครับผมโดยผู้ที่เป็น supporter ให้กับช่องผมตั้งแต่100 บาทเป็นต้นไปเนี่ยจะได้มีสิทธิ์เข้าร่วมช่วงนี้ทุกครั้งนะครับเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์ของผู้สนับสนุนใจดีกันเลยครับเห็นตัวนี้ตอนแรกผมก็ไม่ได้รู้สึกน่ากลัวนะมันน่าคล้ายไอ้พี่เหลืองแปลกๆเลยไม่ได้คิดอะไรมากนึกว่าเป็นญาติไอ้พี่เหลืองหรือไอ้พี่เหลืองมันสร้างตัวอะไรขึ้นมาอีกแล้วเฮ้ยพี่เหลืองน่ากลัวขนาดนั้นเลยหรอปรากฏตัวครั้งแรกเนี่ยผมไม่ได้คิดว่ามันเหมือนพี่เหลืองเลยด้วยซ้ำนะครับผมมันเหมือนปีศาจอะไรสักอย่างตอนเด็กผมกลัวมากจริงๆนะไอ้ตัวนี้ <laughs> ถ้าตอนเด็กดูแล้วไม่กลัวเนี่ยแสดงว่าน่าจะเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งนะครับผมคอมเมนต์ของท่านสมาชิกก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้นะครับเราไปเริ่มสุ่มคอมเมนต์กันเลยครับผมคอมเมนต์แรกจากคุณโชจิตูนครับพี่ครับขอชีวาว่าจากเคโรโร The Movie 3 ได้ไหมครับในอนาคตอะไม่แน่นะครับตอนนี้ยังดูไม่ถึงนะครับ <laughs> แล้วใครคือชีวาว่ากันวะเอาเป็นว่ารับปากไว้ก่อนนะครับผมเด็ดขาดแต่ไม่แน่นอนนะฮะประมาณนี้เนาะไปต่อที่คอมเมนต์ที่2เลยครับจากคุณโทแกบีครับผมโอ้ยกลัวไปหมดแล้วเดี๋ยวกลับมาดูตอนเช้าละกันโอเคครับเอาจริงๆเนื้อหาในคลิปนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากมายนะครับผมคิดว่าดูตอนดึกเนี่ยมันก็ไม่ได้หลอนมากนะฮะเพราะว่าการตัดต่อหรือว่าการนำรูปมาประกอบเนี่ยผมก็คิดว่ามันไม่ได้น่ากลัวนะครับผมเพราะโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็ตัดคนเดียวทำคนเดียวนะครับไม่กล้าเอารูปน่ากลัวน่ากลัวมาใส่นะครับผมกลัวนะฮะประมาณนี้เนาะไปต่อที่คอมเมนต์ที่3เลยครับผมจากคุณศิวัฒน์พันรัตน์อิสระครับผมตอนเด็กตัวนี้หลอนมากน่ากลัวด้วยใช่ครับคิดเหมือนผมเลยตอนที่มันปรากฏตัวโคตรหลอนโคตรน่ากลัวนะครับตอนเด็กผมเป็นคนขี้กลัวด้วยแหละแล้วแบบว่าประกอบกับว่ามีประสบการณ์ด้านนี้แล้วก็แบบดูหนังอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็เลยกลัวนะครับผมไม่ได้คิดไปคนเดียวสินะว่ามันน่ากลัวนะครับผมขอบคุณที่มาคอมเมนต์นะครับไปตอนที่คอมเมนต์ที่4เลยครับจากคุณนุ่นมินิโซ Channel NMC ครับผม <laughs> คนนี้โชคดีจังอ่ะน้องนุ่นโชคดีจังได้ออกหลายคลิปแล้วเนี่ยตอนดูแรกๆนึกว่าผีเป็นพี่เหลืองหาอะไรมาแกล้ง <laughs> มีอะไรก็โทษพี่เหลืองไว้ก่อนเลยนะเนี่ยทั้งที่พี่เหลืองก็เตือนไว้แล้วนะว่าอย่าดูอย่าดูนะครับผมมันก็ยังซนเนาะขอบคุณน้องนุ่นที่มาคอมเมนต์นะครับผมไปต่อที่คอมเมนต์ที่5เลยครับนาทีที่ 14 เมื่อก่อนผมก็เคยเจอบ่อยมาก บอกให้เพื่อนส่งต่อให้ครบ 10 คน เจอวันหนึ่ง 2-3 ครั้งแบบหัวจะปวด <laughs> ผมค่อนข้างน่ารำคาญนะครับผมข้อความพวกนี้เนี่ย ผมก็ได้มาแบบมันจะส่งอะไรมานักหนาวะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอ่านตอนที่อ่านครั้งแรกก็แอบกลัวนะ แต่ว่าโชคดีที่มีผู้ใหญ่อยู่ข้างๆ แล้วก็อ่านอยู่ด้วยนะครับผมแบบว่าโอ๊ยมันไร้สาระมันไม่มีหรอกอะไรอย่างเงี้ยผม <laughs> ก็เลยเห็นว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระตั้งแต่นั้นมานะครับผมแบบว่าส่งมากวนอย่างนี้ ผมก็เลยตอบกลับไปสั้นๆนะครับขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับผมส่วนคอมเมนต์นี้แถมนะครับนาทีที่ 9.42 แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นความเจ็บปวดจากความทรงจำที่เลวร้าย หรือความทรงจำที่ฝังใจหรืออะไรแบบนั้นมากกว่านะครับ จริงหรออันนี้ก็ไม่มีอะไรจะเถียงนะครับผมมันก็แล้วแต่การแปลด้วยเนาะผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญศัพท์ภาษาญี่ปุ่นด้วยดิ <laughs> สาเหตุที่แถมคอมเมนต์นี้มาให้เนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าน้องเนี่ยอยากจะออกคลิปนะครับผมก็เลยจัดให้นะครับแถมผมโดนขู่อีกนะครับว่าถ้าไม่เอาออกคลิปตามที่ผมสัญญาไว้เนี่ยน้องจะกด unsub นะครับผม <laughs> ก็คือผมไปสัญญาว่าจะเอาน้องออกคลิปได้แหละครับผมก็จัดให้ตามสัญญาแล้วเนาะขอบคุณที่มาคอมเมนต์มากๆนะครับผมพยายามมากเลยอ่ะชอบต่อไปนี้จะเป็นการเข้าสู่เนื้อหาแล้วนะครับก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตเล่าถึงเนื้อหาโดยรวมของเรื่อง Death Note ให้ทุกคนฟังก่อนนะครับเรื่องราวเนี่ยมันเป็นมาอย่างนี้นะมันเกิดจากยมทูตตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าลุกนะครับผมมันเกิดเบื่อขึ้นมาครับเพราะว่าที่โลกของยมทูตเนี่ยมันน่าจะไม่มีอะไรให้ทำนั่นแหละก็เลยมาที่โลกมนุษย์นะครับผมแล้วก็แกล้งทำสมุด Death Note เนี่ยหล่นไว้ครับซึ่งสรรพคุณของสมุดเล่มนี้เนี่ยนั่นก็คือถ้าหากเขียนชื่อใครลงไปในสมุดเล่มนี้แล้วเนี่ยคนนั้นก็จะสู่ขิตครับผมมันเป็นสมุดเล่มหนึ่งที่เรียกได้ว่าโคตรเกรียนนะครับผมเอาง่ายๆก็คือสมุดบั๊กนั่นแหละแต่ว่าผลเสียของมนุษย์ที่ใช้สมุดเล่มนี้เนี่ย <laughs> เอาเป็นว่ามันมีมากกว่าผลดีก็แล้วกันนะครับผมโดยคนที่มาเก็บสมุดเล่มนี้ได้เนี่ยนั่นก็คือยางามิไลท์ครับเรื่องราวเนี่ยโอ้โหก็เรียกได้ว่าเข้มข้นแล้วก็มันมากครับเลือกไม่ถูกเลยนะว่าจะเข้าข้างฝั่งไหนนะครับวิธีใช้สมุด Death Note เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับผมข้อ1ครับคนที่ถูกเขียนชื่อลงในสมุดนี้เนี่ยจะต้องตุยเย่ครับผมแต่ว่าคนเขียนเนี่ยจะต้องจดจำใบหน้าของเจ้าของชื่อนั้นด้วยนะครับผมเพื่อป้องกันคนที่มีชื่อนามสกุลซ้ำกันนะครับส่วนข้อที่2เนี่ยถ้าหากเขียนสาเหตุการตายติดติดกันที่หลังชื่อเลยเนี่ยภายหลัง40วินาทีนะมันก็จะเป็นจริงตามนั้นครับข้อที่3ถ้าไม่เขียนสาเหตุการตายลงไปเนี่ยผู้ตายก็จะตายจากสาเหตุหัวใจวายครับผมหลักๆก็ประมาณนี้เนาะยังไงก็ตามเนี่ยเกี่ยวกับสมุด Death Note เนี่ยมันก็ยังมีอีกมากมายหลากหลายเรื่องนะครับที่ยังเป็นปริศนาเนาะแม้แต่ยมทูตผู้ที่เป็นเจ้าของสมุดนั้นเนี่ยก็ยังไม่ทราบทั้งหมดเลยนะครับผมว่าสมุดเล่มนี้เนี่ยมันมีปริศนาอะไรบ้างเนาะมันก็ดูจะมีจุดอ่อนใช่ไหมครับในเรื่องเงื่อนไขของการใช้ Death Note เนี่ยนั่นก็คือถ้าหากว่าเราไม่รู้ชื่อหรือว่าไม่รู้หน้าของเป้าหมายเนี่ยเราก็ไม่สามารถเขียนชื่อลงไปได้นั่นเองเนาะแต่มันก็มีวิธีการแก้ไขอยู่ครับนั่นก็คือการเป็นสายเปย์นั่นเองครับไปด้วยอายุไขของตัวเองครึ่งหนึ่งนะครับผมก็จะสามารถได้รับเนตรยมทูตมานะซึ่งทำให้สามารถรู้ชื่อ อายุของคนนั้นได้ครับแค่มองใบหน้าก็รู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยไอยมทูตที่ชื่อว่าลุกเนี่ยมันก็เหมือนจะเป็นห่วงและทำตัวเป็นเพื่อนกับพระเอกหรือว่าเจ้าของเดธโน้ตอย่างยังอามิไลด้วยนั่นแหละครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้แยแสอะไรกับพระเอกเลยครับผมมันแค่หาอะไรทำแบบสนุกสนุกอ่ะเพื่อแก้เบื่อแค่นั้นเองนะครับเอาละเมื่อมันมาอยู่ในเรื่องเคโรโรเนี่ยเรื่องราวจะเป็นยังไงเรามาลองฟังกันเลยดีกว่าครับเรื่องราวมันเกิดขึ้นในตอนที่185ครับผมในขณะที่พลทหารทามามะกำลังกัดกับหมาอยู่เนี่ยอยู่ๆก็มีสมุดโน้ตเล่มหนึ่งหล่นลงมาครับผมพลทหารทามามะก็เลยเอะใจนะว่ามันคือสมุดอะไรกันนะก็เลยเปิดอ่านดูครับแล้วก็ในสมุดเล่มนี้เนี่ยมันก็เขียนประมาณว่าลองวาดใบหน้าของคนที่คุณรู้จักดูสิแล้วจะเกิดเรื่องสนุกสนุกขึ้นก็แน่นอนสิครับผมแบบนี้มันก็ต้องลองสิครับแล้วเหยื่อคนแรกครับโดนก่อนตลอดเลยทุกอย่างนะคนนี้ <laughs> ทามามะมันวาดหน้าของสิบตรีกิโรโรลงไปครับผมและผลที่ตามมานั่นก็คือสิบตรีเนี่ยดันมีคำพูดที่เหมือนกับทามามะเปียบเลยครับผมแบบว่า
นัตจี้จ๊ะมันเผาเสร็จแล้วละจ้า
อะไรแบบเนี้ยทั้งนัตสึมิทั้งกิโรโรนี่ก็แบบเมื่อกี้มันอะไรกัน งงทั้งคู่นะครับไม่เว้นแม้แต่ตอนประชุมแผนการนะ character ของสิบตรีเนี่ยก็เปลี่ยนไปนะครับเคโรโรก็เลยจับสังเกตได้ว่าไอ้สิบตรีเนี่ยมันไม่ปกตินะครับผมก็เลยถามไปว่าเป็นอะไรหรือเปล่านะครับสิบตรีก็พูดแบบ ผมก็ไม่ได้อยากจะพูดแบบนี้เพราะว่าอยากจะพูดนี่ครับ เคโรโรก็เลยพูดกลับไปนะครับผมว่าน่าขยะแขยงจริงๆ <laughs> สิบตรีช็อกเลยจังหวะนี้แต่หลังจากนั้นเนี่ยน้องทามามะก็เริ่มเบื่อนะครับผมเพราะว่าสมุดเล่มนี้เนี่ยถ้าแค่วาดรูปลงไปแล้วทุกคนจะมี character เหมือนกับทามามะหมดเนี่ยแบบนี้ตำแหน่งคนที่มีหน้าตา cute and lovely ของผมเนี่ยก็ถูกแย่งไปหมดเลยสิครับอะไรแบบนี้แหละแต่ทันใดนั้นเนี่ยยมทูตในคราบของไอ้เหลืองก็โผล่มาครับมาบอกวิธีการใช้ให้กับน้องทามามะนี่แหละเมื่อทามามะรู้ว่าสมุดเล่มนี้เป็นของรุ่นพี่โครุรุเนี่ยก็เลยขอโทษแล้วก็จะคืนสมุดเล่มนั้นไปครับผมและนั่นก็เหมือนกับเหตุการณ์ในเรื่องของ Death Note นะครับอารมณ์ก็แบบว่าสมุดเล่มนั้นน่ะคนที่เก็บได้น่ะก็คือคนที่เป็นเจ้าของนั่นแหละนะครับผมอารมณ์ประมาณว่าคนที่หยิบได้ก็ต้องเป็นเจ้าของ ไม่งงกันเนาะเพราะฉะนั้นถือว่าทามามะเนี่ยเป็นเจ้าของแล้วนะครับเมื่อพลทหารทามามะได้ยินแบบนั้นแล้วเนี่ย เมื่อเริ่มมีพลังอำนาจสุดขี้โกงแบบนี้มาไว้ในมือเนี่ยตัวตนของเจ้าของสมุดเล่มนั้นก็เริ่มเปลี่ยนไปครับผมเหมือนกับเดธโน้ตเลยเมื่อเริ่มมีพลังแล้วเนี่ยก็เริ่มคิดแผนการชั่วร้ายต่างๆนานาครับและแน่นอนครับว่าไอ้ทามามะเนี่ยมันไม่ชอบน้องมัวเว้ย เอ้าอะไรจะเกิดขึ้นเลยทีนี้น้องมัวก็พูดทำร้ายจิตใจเคโรโรใหญ่เลยครับเมื่อเคโรโรได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ช็อกไปเลยนะไม่คิดว่าท่านมัวเนี่ยจะพูดแบบนี้กับตัวเองนะครับพูดเฉยๆไม่พอนะกระทืบด้วยนะครับ <laughs> อารมณ์แบบไม่เอาไหนเลยนะไอ้เคโรโรเคโรนสตาร์มันร้องไห้แล้วไอ้กบบ้อง เคโรโรนี่รับไม่ได้อย่างที่สุดเลยนะครับผมตอนนี้ก็เลยคิดจะวิ่งหนีไปนะครับผมเพราะว่ายอมรับความจริงไม่ได้เนาะแต่ว่าน้องมัวเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นไบโพล่าไม่ใช่นะคะท่านอา มัวน่ะมัวน่ะ แล้วก็สลับแบบไอ้กบบ้องอะไรเงี้ย <laughs> ท่านอาไอ้กบบ้องท่านอาไอ้กบบ้องอย่างนี้นะครับผมจนน้องมัวเนี่ยรีบวิ่งหนีไปเลยนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองนะครับผมเมื่อศัตรูหัวใจของไอ้ทามามะหนีไปแล้วเนี่ยก็ได้เวลาของทามามะครับเขียนบทให้เคโรโรเสร็จสับเลยตอนนี้ดูไปขนลุกไปนะเนี่ยและแน่นอนครับเมื่อได้คืบก็ต้องเอาศอกครับผมทามามะเนี่ยมันคิดจะเป็นพระเจ้าเว้ยใช่ครับ มันมีความคิดเหมือนกับยางามิไลท์ที่เป็นพระเอกจากเรื่อง Death Note เปียบเลยครับผมคือมันมี Death Note ไว้ในมือแล้วใช่ปะคือมันแบบใครทำผิดอ่ะมันจะจัดการให้หมดเลยเว้ยแล้วมันจะตั้งตัวเป็นพระเจ้าของโลกใบนี้ครับอารมณ์ประมาณว่าผู้คุมกฎอะไรแบบนี้นะครับผมทามามะก็เหมือนกันครับมันคิดที่จะยึดบริษัทนิชิซาวะกรุ๊ปแล้วตั้งตนเป็นพระเจ้าของโลกใบนี้ครับผมโดยการเขียนคำพูดกรอกใส่ปากคุณหนูโมโมกะนะครับประมาณว่าขอยกบริษัทนี้ให้กับพลทหารทามามะอะไรแบบเนี้ยอ้าวเอาละสิทีนี้แต่แผนการของทามามะก็ไม่สำเร็จครับผมทามามะก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันถึงไม่ได้ผลกันล่ะมันควรจะได้ผลสิอะไรแบบเนี้ยอยู่ๆพี่เหลืองก็โผล่มาครับผมรับบทเป็นยมทูตอีกแล้วนะตอนนี้มาอธิบายให้ฟังว่าเป็นเพราะว่าแกน่ะวาดรูปของโมโมกะไม่เหมือนยังไงล่ะมันก็เลยไม่ได้ผล พี่แว่นก็เลยเสนอแว่นกรองแสงให้ครับผมทุยไม่ใช่นะฮะแว่นนี้มีชื่อว่าแว่นลงทันตาอ่อนแอครับผมแว่นนี้เนี่ยมันก็คือแว่นที่เหมือนกับคุรุรุนั่นแหละแต่ว่าเมื่อใส่แว่นนี้แล้วเนี่ยจะมีคุณสมบัติที่ทำให้ผู้สวมใส่เนี่ยวาดรูปใบหน้าใครก็เหมือนครับเอาง่ายๆว่าวาดเหมือนตัวจริงเดะเลยนั่นแหละครับแต่ว่ามันก็มีข้อเสียครับเมื่อใส่แว่นนี้แล้วเนี่ยจะไม่สามารถถอดออกได้อีกตลอดชีวิตเลยครับ มันก็เป็นอีกการล้อเลียนหนึ่งเรื่องการปิดจุดอ่อนการใช้ Death Note ที่ต้องเห็นชื่อก่อนนะครับผมใน Death Note เนี่ยถ้าแลกอายุไขครึ่งหนึ่งของตัวเองเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะสามารถเห็นชื่อและอายุไขอะไรได้แบบนี้แหละถามว่าพระเอกอย่างยางามิไลท์ยอมเสียสละอายุไขของตัวเองไหมก็ไม่นะครับมันมั่นใจในความฉลาดของตัวเองเนาะมันก็เหมือนกับทามามะนั่นแหละแบบว่าไม่พึ่งของแบบนั้นเนี่ยต้องวาดเหมือนได้เหมือนกันนั่นแหละ หลังจากนั้นน้องทามามะก็ไปวาดรูปของคุณหนูโมโมกะมาอีกรอบนึงครับผมแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมันดันมีกฎเพิ่มขึ้นมานะเว้ยใช้ยากขึ้นนะครับโดยเงื่อนไขเนี่ยก็ต้องเติมสีลงไปด้วยครับผมถ้าไม่อยากลงสีเนี่ยก็ไม่ต้องลงก็ได้นะครับแต่ว่าภัยพิบัติเนี่ยมันจะมาลงกับเจ้าของหนังสือนะครับผมในขณะที่สิบเอกคุรุรุกำลังอธิบายกฎที่เพิ่มขึ้นมาให้กับพลทหารทามามะฟังเนี่ยก็มีการถือแอปเปิลด้วยนะ <laughs> อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ยมทูตอย่างลุกชอบมากๆนะครับเรียกได้เลยว่าชอบถึงขนาดว่าขาดไม่ได้เลยอ่ะถ้าขาดเมื่อไหร่เนี่ยก็ ลงแดงนะอาการลงแดงเนี่ยก็จะเป็นการกลับหัวนะฮะไม่รู้ว่าทำทำไมเหมือนกันเมื่อทามามะไปลงสีมาแล้วเนี่ยแผนการมันก็ยังไม่สำเร็จอยู่ดีครับเพราะว่าทามามะเนี่ยมันใช้เวลานานเกินไปฮะคุรุรุก็เลยบอกว่าถ้าทำไม่สำเร็จเนี่ยมันก็จะมีกฎข้ออื่นเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะอย่างเช่นกฎล่าสุดเนี่ยต้องวาดรูปไปร้องเพลงไปและขนาดของรูปภาพเนี่ยต้องมีความกว้างยาว 96.6 เมตรด้วยครับทามามะมันก็เลยทำไปด้วยความหวังอันเกินตัวครับผมที่จะทำให้ตัวเองได้กลายเป็นพระเจ้านะน้องก็เลยตั้งหน้าตั้งตาวาดรูปของโมโมกะจนเสร็จครับผมที่เหลือเนี่ยก็เพียงแค่ใส่คำพูดแค่นั้นเองครับแต่อยู่ๆเนี่ยลมมันก็มาพัดกระดาษจนปลิวไปหมดเลยนะและฉากนี้นี่เลยครับก็เรียกว่าล้อเลียนได้เหมือนที่สุดเลยครับผมนั่นก็คือฉากที่ทามามะเนี่ยกำลังวิ่งไปด้วยเรี่ยวแรงที่เหลืออยู่น้อยนิดครับตัวก็เปื้อนหมึกนะมันเป็นตอนที่ยังามิไลท์กำลังวิ่งหนีอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมจริงๆก็วิ่งหนีตำรวจนั่นแหละแต่ว่าตำรวจเขาไม่ตามแล้วอ่ะไม่ตามจับแล้วอ่ะเหมือนมันพยายามกระเสือกกระสนวิ่งไปเรื่อยๆอ่ะเหมือนกับกระดาษของทามามะที่มันปลิวไปแล้วอ่ะวิ่งตามไปก็ไม่มีความหมายนะ same same นะครับผมตอนนี้แล้วถามว่าทั้งสองคนวิ่งไปจบที่ตรงไหนล่ะ <laughs> ทีเดียวกันเป๊ะ และตามกฎของสมุดเดธโน้ตครับผมยมทูตต้องเขียนชื่อของมนุษย์คนแรกที่ได้ใช้หนังสือเล่มนี้นะครับลุกก็ได้บอกกับคนดูอย่างเราๆว่าตอนนี้เนี่ยพระเอกอย่างไลท์อ่ะไม่เหลืออะไรแล้วนะครับจะรอให้ติดคุกก็เมื่อยเปล่าๆเพราะฉะนั้นฉันจะจบชีวิตของยังามิไลท์ลงตรงนี้แหละ หลายปีที่ผ่านมานี้ฉันสนุกมากอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เลยเขียนชื่อพระเอกลงไปเลยครับพระเอกก็สิ้นใจอยู่ตรงนั้นนั่นแหละครับทั้งท่านอนทั้งสถานที่นะฮะเหมือนกันแบบ <laughs> ได้เลยนะเนี่ยตอนนี้ก็เป็นการล้อเลียนที่ดูจะไม่มี story อะไรนะครับผมแต่ว่ามันให้ความรู้สึกหรือว่า feeling ที่คล้ายๆกันอยู่นะผมว่าพี่เหลืองก็แบบนั่ง act เหมือนกับยมทูตเลยตอนนี้นั่งกัดแอปเปิลด้วยนะครับถ้าเรื่องทั้งหมดพี่เหลืองมันจงใจจะแกล้งพลทหารทามามะเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่โหดร้ายนะครับผมจะเรียกว่าโหดร้ายไหมมันก็ไม่ใช่อ่ะเนาะเรียกว่าไม่ปราณีแล้วกันเนาะไร้ซึ่งความเห็นใจอะไรทำนองนี้แหละเหมือนกับยมทูตเลยนะครับผมก็คิดว่าเป็นอีกหนึ่งตอนที่มี moment น่าขนลุกของพี่เหลืองมาฝากกันนะครับเรื่องราวในตอนนี้เนี่ยก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปหน้าผมจะทำคลิปอะไรนั้นก็กด subscribe ติดตามได้เลยนะครับผมหรือถ้าอยากให้ทำเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ